วันนี้ท่านสามารถใช้มือถือในการวินิจฉัยโรคและแมลงศัตรูพืชได้ด้วย Application Protect Plants ของกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับเกษตรกรที่จะสามารถวินิจฉัยศัตรูพืชได้เบื้องต้น
แอปพลิเคชันนี้กรมส่งเสริมการเกษตรตั้งใจทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือให้เกษตรกรสามารถที่จะ ลดความเสี่ยงจากการระบาดของศัตรูพืชได้นะคะ ประกอบไปด้วยความรู้ของศัตรูพืชชนิดต่างๆนะคะ การวินิจฉัยศัตรูพืช ซึ่งท่านสามารถที่จะวินิจฉัยศัตรูพืชได้ ทั้งการวินิจฉัยศัตรูพืชจากชนิดพืชนะคะ ที่เราทำไปแล้ว 40 ชนิดการวินิจฉัยศัตรูพืชเบื้องต้น เป็นการเลือกเปรียบเทียบอาการจากที่ท่านเห็นกับอาการที่เราถามไปนะคะ ท่านก็จะสามารถทราบถึงสาเหตุนั้นได้
ด้วยความสามารถที่ครอบคลุมและฟังก์ชันที่หลากหลาย Application Protect Plants ซึ่งเป็นทั้งผู้ช่วยในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และเป็นช่องทางให้เกษตรกรและประชาชนได้เข้าถึงแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการวินิจฉัยและจัดการกับแมลงและโรคพืชได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งผู้สนใจสามารถดาวน์โหลดและใช้งานได้ทั้งระบบ iOS และ Android
เพราะเราอยากให้คำว่า